สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ลักก็จะมาให้เคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ลักผ่านมาแล้วนะคะ แล้วมีหลายๆคนที่แบบว่าอยากมีฝรั่งมากเลยนะคะ แต่ว่าติดตรงที่ว่าหนึ่งกลัวนะคะ กลัวว่า เอ้ยฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย แล้วฉันจะไปหาผัวฝรั่งได้ยังไงนะคะ อ่าแล้วก็จะมาแบ่งปันนะคะสิ่งที่ลักผ่านมาแล้วนะคะก็คืออ่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จะหาผัวได้ไหมเนี่ยนะคะก็คือมีแต่คนแบบกลัวนะคะกลัวเฮ้ยพูดภาษาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะคนที่เริ่มต้นในการมาสายฝอนะคะก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกค่ะแต่ว่าเขามานะคะเขาเริ่มต้นนะคะก็คือเริ่มจากจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ yes no okay ก็ไปก่อนนะคะก็คือไปก่อน ไปให้รู้ก่อนแล้วก็เผชิญหน้าก่อนนะคะ แล้วเราก็จะรู้ค่อยๆเรียนรู้มาเองนะคะ แล้วฝรั่งพูดภาษาอะไร ฝรั่งที่ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ อย่างน้อยเขาก็ต้องได้ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะคะ แล้วบางประเทศนะคะ บางประเทศก็ได้เยอะหน่อย แต่ถ้าได้คนที่เป็นเจ้าของภาษาเช่น ภาษาประเทศอังกฤษ ออสเตรเลีย อเมริกา แล้วก็ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ แต่ประเทศอื่นๆ ถ้าเขาเรียนมานะคะ หรือว่าเขามีพื้นฐานทักษะ เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเขาพูดได้ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ สื่อสารภาษาอะไรก็ได้ เหมือนเราพูดภาษาไทยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เราก็ใช้ภาษาอะไรเงี้ยก็ได้ในการสื่อสารกันนะคะเอ่อให้เป็นภาษากายหรือว่าภาษาอะไร แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยไปที่เว็บแปลภาษานะคะ แล้วก็แปลจากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าอพอเราได้แบบนี้คือเราเจอสถานการณ์จริงก่อน เช่น ไปเจอฝรั่งตัวเป็นๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเฮ้ยถามว่าคุณหิวข้าวไหมพูดยังไง Are you hungry? คุณหิวข้าวไหมเงี้ย คือตอนแรกๆเราก็ยังไม่รู้เราพูดได้ไม่เป็นประโยคใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอเราได้ไปใช้ชีวิตจริงแล้วเราจำเป็นต้องพูดคำนี้ แล้วเราก็จดมาเลยว่า เฮ้ย เราจะต้องพูดคำนี้นะ เออฉะนั้นแล้วนะคะก็จะค่อยๆเรียนเป็นจะค่อยๆได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราต้องใช้ในชีวิตชีวิตจริงแล้วไม่ใช่เรียนเล่นๆเหมือนที่โรงเรียนเรียนแค่การเขียนการอ่านเนี่ย อันนี้เราต้องเรียนการพูดกับการฟังนะคะ ฟังไม่รู้เรื่องก็ให้ฟังไปก่อนนะคะทำเป็นรู้เรื่องไปก่อน จนเราชินแล้วก็เอ่อจนเราชินนะคะ หรือว่าอันไหนที่เราไม่รู้จริงๆ เราก็ต้องถามในที่มันสำคัญอะไรที่พูดเล่นๆเออก็ฟังฟังไปอะไรเงี้ยให้เอ่อแบบหูเราแบบชินกับภาษานี้นะคะ แล้วมันก็จะออกสำเนียงตามเขาเองนะคะทุกคน How are you How are you today อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พูดไปอะไรที่แบบใหม่ๆ เรานะคะจะต้องทำกล้าพูดกับฝรั่งอะไรเงี้ยทำทั้งๆที่กลัวอยู่นั่นแหละค่ะทำทั้งที่แบบว่ายังไม่ได้ก็ทำไปก่อนเลย ในจุดเริ่มต้นนะคะจนกว่ามันจะชินนะคะ อะไรที่พลาดก็ไม่เป็นไรหรือว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มใหม่นะคะ พอเสร็จนะคะก็คือหลังจากที่รักเริ่มแบบสนามจริงเลยนะคะ ก็คือ เริ่มแบบคุย จริงๆนะคะ พอเราคุยจริงๆเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจำเป็นต้องพูดอะไร เราจะต้องคิดจะพูดอะไรแล้วมันก็จะเรียงในประโยคของเราเองก็ค่อยเป็นนะคะ ไม่ใช่เป็นมาตั้งแต่แรกนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นเป็นของมันเองนะคะ อันนี้คือต้องรู้ว่าวิธีประสบความสำเร็จมันก็เป็นแค่นี้ ในการจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ย จุดเริ่มต้นแล้วก็พอเราเริ่มพัฒนาทักษะเสร็จแล้วแล้วก็จะเริ่มกลายเริ่มเก่งมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนเราฝึกบ่อยๆนะคะ คือแบบนี้ต้องใช้กับทุกอย่างเลย อันนี้แค่ต้องรู้อย่างแรกไว้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลย ฉะนั้นแล้วก็ไปเรียนนะคะไปเรียนแล้วก็ได้ใช้ตลอดตลอด แล้วเราก็จะเก่งเองนะคะ นี่คือแบบเป็นเคล็ดลับหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กล้ามาถึงจุดนี้เพราะว่าติดเรื่องภาษานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะลองเอาไปใช้ดู ตอนที่เราไปกับฝอแรกๆนะคะทุกคนก็คือเราไปเที่ยวที่เกาะนะคะ ไปเกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ แล้วเราก็ไปแลกเงิน แล้วทีนี้คนที่ทำงานธนาคารนะเขาชมรักว่าเฮ้ยน้องเก่งจังเลยอ่ะทำไมพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเห็นเรามากับฝอแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเก่งเก่งนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ที่จริงเราก็เออเริ่มในการเรียนแล้วก็เริ่มสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเออก็พอไปได้แต่คือเราก็ยังไม่ถึงแบบเก่งมากแต่คือคนอื่นมองอะไรเงี้ยแต่คือเราก็พัฒนาจนมันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแหละก็คือก้าว เอ่อก็คือเนี่ยทำให้มันสำเร็จก็เริ่มจากจุดที่มันตื่นเต้นหรือว่ามันที่เราคิดว่าเฮ้ยจะทำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบ เออแล้วเราจะบอกอีกเรื่องหนึ่งยกเว้นเรื่องเอ่อเรื่องภาษาพูดแล้วเราก็มีภาษากายใช่ไหมแล้วสิ่งที่หลายๆคนนะ กลัวก็คือฝรั่ง ของยา <laughs> ฝอนะคะ ฝอของใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือกลัวนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนหรือว่าคนที่ยังไม่แบบ ไม่ค่อยแบบ แล้วที่ว่ากลัวนะคะสำหรับแรกๆเลยที่เข้ามาสายฝอก็ต้องกลัวอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยฝอของใหญ่นั่นนู่นนี่หรือว่าคนที่แบบว่าโสดๆซิงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ก้าวมาเข้าสู่สายฝอเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเข้ามาเลย ฉะนั้นแล้วนะคะก็ความกลัวนะคะก็คือแรกๆอาจจะกลัวนะคะต่อไปก็ไม่กลัวแล้วนะคะ อ่านะคะ แล้วก็เรื่องนี่แหละอ่าหลายคนกลัวนะคะ ก็คือฝรั่งของใหญ่นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือกลัว อ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือก้าวผ่านจุดแรกให้ได้ก่อน ทำทั้งที่กลัวนั่นแหละค่ะ ทำทั้งที่ตื่นเต้นแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอะไรที่มันเป็นอ่าสิ่งใหม่นะคะสำหรับ เราต้องก้าวผ่านเรื่องปากชาวบ้านไปให้ได้ด้วยนะคะ เอ่อถ้าเราจะก้าวมาสายฝอแล้วเนาะ คือของเรามันจะแบบคล้ายๆกับเรื่องบังเอิญมากกว่าเนาะ เพราะว่าเอ่อเราแบบเอ่อไม่ได้แบบมีความรู้อะไรเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย แต่คือชีวิตเรามันผันมาทางนี้เองเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้ฟังนะคะ ก็คือ อืมสำหรับฟอนะคะก็คือ อ่าไม่ลองเอ่อทำไปก่อนนะคะคือคือ สำหรับแบบน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่อยากจะมีฝอเลยนะคะ แบบอยากจะเดินสายฝอเลย เพราะว่าและคิดว่าแล้วก็เอาฝอเลยแล้วก็จะเอาฝอเลยนะคะ ก็คือแล้วไม่ได้ยุ่งกับ ผู้ชายคนไทยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าคือมันเราแบบสไตล์นี้นะคะ เราแบบสไตล์ฝอนะคะ จะดำจะสีผิวอะไรเงี้ยฝอก็ไม่เคยรังเกียจเรานะคะ แล้วทีเนี้ยจะเราจะไม่มีดั้งหรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝอก็ไม่ได้รังเกียจเรานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ หรือเราเคยมีลูกหรือเคยผ่านผู้ชายมา หรือว่าเคยเลิกกับคนไทยมาหรือว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนในความสัมพันธ์เนาะมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็ เอ่อเนี่ยนะคะ ก็คือทำทั้งที่กลัวนั่นแหละก็คือไม่ต้องกลัวหรอกก็คือ กลัวนั่นแหละเออถ้ากลัวก็กลัวไปก่อนแต่ว่าต้องทำเนาะ นั่นแหละ ถ้าอยากให้แบบสำเร็จเนาะอยากแบบ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะสนุกกับมันเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีความสุขกับมันเองนะคะพอเราทำได้แล้ว เราก็ค่อยพัฒนาตัวเองต่อไปจนเอ่อเก่งกล้าสามารถขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เรื่องภาษาพูดก็ภาษากายนี่แหละเอาให้มันมันได้เนาะแล้วก็ acting ของตัวเองอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกจะต้องเป็นคนที่แบบเอ่อมีความรู้สึกแสดงออกตรงไปตรงมานะคะ ถ้า ถ้าไม่เข้าเอ่อถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจยังไงหรือว่าอะไรแบบ วัฒนธรรมที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศนะคะ เช่น วัฒนธรรมเช่นการทักทายนะคะ ก็คือ รักเห็นสามีนะคะ จะไปจูบจะไปหอมแก้มนะคะ ก็คือมัน ผ่านเก้าอี้เนาะ มันก็เป็นทำได้แค่นี้มันไม่ มันไม่เชิงทำแบบถูกต้องทุกอย่างเนี่ย แล้วเราก็โวยวายนะว่าทำไมถึงอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เราจะต้องคุยกันตรงๆนะคะ ในการปรับวัฒนธรรมความคิดและก็ทัศนคติในสังคมนะคะ ที่อยู่กับฟอให้ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็เรียนรู้ไปนะคะ ฉะนั้น โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกัน